ทำงานที่ท่าขี้เหล็ก
อ๋อก่อนหน้านี้ทำงานที่ท่าขี้เหล็ก
ใช่ค่ะ
อ๋อ แบบนี้คือใช้ได้แล้วโชว์หน่อยนิดนึงนะครับ
โชว์หน่อย
ข้าวซอยน้อยลอยน้ำเนาะ
เส้นทางไปตองจีใช่ไหม หอมๆเลยค่ะ
หวานนะหวานหวานหวานอร่อยนะ
หวานหวาน
ครับ
คุณป้าว่าไม่เหลือหมดตู้ทุกวัน
สวัสดีกับช่อง Beerทริปนะครับก็ตอนนี้เรามาตามหาสาวขายข้าวซวยที่กาดหลวงนะเจอน้องแล้วปุ๊บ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  ไม่สูงแค่
สูงค่ะ
น้องหมูเงิน
ใช่ค่ะ
พี่เรียกชื่อถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
โอ้โหก็พอดีเห็นน้องเป็นคนขยันมากๆเลยขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะ
6:30ถึง2 โมงกว่า
เหรอแล้วก็คือเป็นอาชีพหลักของน้องไปแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้น้องขยันมากเลยทำนานแล้วยังครับ
ยังไม่นานหนูเพิ่งกลับมาทำงานเอง
อ๋อเพิ่งไม่นานมานี้เอง
ใช่
ครับ
ยังไม่ถึงเดือนเลย
อ๋อจะแล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรครับ
ทำงานที่ท่าขี้เหล็ก
อ๋อก่อนหน้านี้ทำงานที่ท่าขี้เหล็ก
ใช่ค่ะ
โอ้ขยันมากเลยอะแล้วก็เพิ่งมาอยู่บ้าน
ใช่ค่ะ
กับคุณพ่อ
ใช่
โอ้โห ดีใจที่ได้เจอน้องหมูเงินนะเพราะว่าพี่ก็ บังเอิญไปเจอน้องที่ตลาดกาดหลวงเชียงตุงน้องก็ขยันขายข้าวสวยเนาะแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ขายหมดไหมครับ
ทุก บางวันก็หมดบางวันก็ไม่หมด
วันนี้เหลือเยอะไหมจ๊ะ
อ๋อ
ประมาณ10ถุงมั้ง
10 ถุงขายถุงเท่าไหร่นะ
อ๋อ10 ถุง
หนึ่งเหง
หนึ่งเหงเท่ากับ
หนึ่งถุงก็ 12 บาท
1,000 1,000จัด
ก็เท่ากับประมาณ10 บาท11 บาท
ใช่ 10 บาท
ร้อยเหลือ 110 บาทนะที่พี่อาจจะเหมานะ
อ๋อ เดี๋ยวพี่เหมาได้ไหม เหมาได้ไหม
ได้
โอเคจ้ะเดี๋ยวขออนุญาตอยากจะชวนน้อง พาพวกพี่ไปชมหมู่บ้านแล้วก็อาจจะพาไปกินอะไรนิดๆหน่อยๆได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ตอนนี้ว่างเนาะไม่ได้ไปไหนเนาะ
บ้างค่ะ
ครับก็ดีใจที่ได้เจอน้องอีกครั้งนะครับน้อง หมูเงินนะห้างหลีใต้ใต้ค่านะครับ มาเลยข้าวสวย
ข้าวโอ้ยเย็นๆเลยอี
โอ้เย็นๆเลย
น้องใส่ตู้เย็นนะ
เจ้าประมาณใส่
นี่
ข้าวสวย
ซอย
ตู้เย็นไว้
ใส่ตู้เย็น
แล้ว
ทำ
ไว้
น้ำนี่คือทำมาจาก
น้ำอ้อย
น้ำอ้อยสด
น้ำอ้อย
น้ำอ้อยน้ำอ้อยสด
อันนี้ข้าวใสๆนี้น่าจะมีวิธีการทำที่
ใช่ เขาเอาน้ำ
คนผู้เฒ่าผู้แก่ทำเนาะ
อันนั้นสวยอะนะ
อ่ะ
น้ำเต้า
น้ำอย่างมั่วน้ำก็หมูวิธีเขาเลย
ผู้เฒ่าทำ
ไม่สูงค่าแม่นางคำ
คนยาว
ได้ยินว่า
อีกับแม่นางนกเอี้ยงนะครับโอ้
ไม่ตรงค่ะ
โอ้เราเจอน้องขายข้าวซอยที่กาดหลวงนั่งขายตรงทางเดินเลยนะ
ครับ ใช่
วันนี้ตามมาซื้อที่บ้านเหมาเลยหมดเลยนี่
ครับ
เนาะ
อืม
เหลือ10 กว่าถุงเองเน่ถ้วยมาแล้ว
โอ้โห ครับ มีถ้วยมาแล้วอ่ะ
เราแกะ
โอ้เจอสาวงามอีกคนหนึ่งใหม่สูงค่ะ
ค่
ตรงค่ะ
ใครเอ่ยเนี่ย
ะ
อ่า
ชื่อน้องอะไรครับ
พี่สาวเนาะ
ซื้อสาวคำซื้อเรียนซื้อ
สาว
เสาคำ
เลข
เลข
เรียกน้องเสาคำแล้วกันเนาะเป็นพี่สาวของน้องหมูเงิน
น้องเลข
วงเงิน
พี่สาวแท้ๆเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่บ้านนี้สาวงาม
มีพี่น้องหลายคนเลยเนาะ
<laughs> สวยไม่แพ้กันเลยครับ
ห้าคน
โอ
ผู้ชายสองคนผู้หญิงสาม
้
อ๋อจ้าจ้าครับนี่ ก็
แกะยากหน่อยนะอีนะ
พอดี พวกพี่ขอเหมาข้าวซวยหน่อย
นี่ข้าวซวย
<laughs> อ่ะชิมชิม ชิมตรงนี้เลยครับ
กินตรงนี้เลย
นี่ดูข้าวใสๆโอ้ข้าวใสๆ
กิน
ดูแค่ดูแค่
กิน
โอ้โห
มันเป็นของหวานใช่ไหม
ของหวาน
ครับ ของหวานนะ
อ่า
กินรายการกินกันอย่างเดียวเลยช่วงนี้ <laughs> ครับ
ครับอี
อืม
อิ่มอ๋อมันเป็นของหวานที่ มีรสชาติแช่เย็นมันจะเย็นๆหน่อย
นี่
เวลากินก็จะสดชื่นใช่ไหม็ครับ
เย น
สดชื่นหวานหวาน
ชื่น
ลองดูลองดู
แล้วก็มีความหนึบหนุบหนุบอิ่มด้วยนะมีข้าวด้วยเนี่ยข้าวใสๆ
ครับ
อืม
เป็นไงบ้างเอ่ย
หวานน้ำอ้อย
หวานหวาน
ครับ
หวานน้ำอ้อยธรรมชาติ
ว้าว
ไม่หวานมากเนอะ
ไม่หวานมาก
ครับ
อร่อยนะ
แม่นะครับอีชิมหน่อย
ชิมตลอด
ครับ
น้ำอีท้องไม่ไหวแล้วอ่ะ
<laughs>
อืม
อืม
เป็นไงบ้างรสชาติ
อร่อย
อร่อย
ครับ
เหมา อืมอืม
ครับ
ชิมพี่อร่อย
คือไม่ใช่กำลังตกใจอยู่ว่าตอนที่น้องขายของที่ตลาดอะ ตอนที่น้องนั่งอะเหมือนจะตัวเล็กนิดเดียวแต่พอยืนปุ๊บโอ้ตัวสูงเลยเนี่ยมันจะสูงกว่าพี่เอี้ยงหรือเปล่าเนี่ย
อืม สูงเหมือนกัน สูงเขา
<laughs> อ่ะชิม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 
ชิมชิม
อืม ชิม
อ่ะมา
มาถึงเชียงตุงต้องกิน
ใส่น้ำอ้อยด้วย
อืม
น้ำอ้อยด้วย
ระวังตก
เขาเรียกว่าข้าวเจ้าแข็ง
กินแล้วไม่เลี่ยนอ่ะกินแล้วรู้สึกมีความสดชื่นอ่ะข้าวเป็นเม็ดๆเลยอ่ะ
อืม
เอาขออีกคำ
เดี๋ยวเอาไปแจกนะเนี่ย
เหมือนข้าวญี่ปุ่นใช่ไหมตุบตับตุบตับ <laughs>
หวานหวานอร่อยมากเลยน้องหมูเงิน ก็ขออนุญาตเหมาแล้วกันพอดีน้องขายไม่หมดนะวันนี้นะครับ
เมา
เขาขายช่วงหน้าหนาว
ได้
ช่วงหน้าร้อนไม่มีให้กิน
ครับ
หวานหวาน
หวาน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 
ค่ะเดี๋ยวพาไปดูเครื่องปั้นดินเผา
ครับ
หมู่บ้านนี้
สดชื่นใช่ไหม
สดชื่น
ขึ้นชื่อเรื่องเครื่องปั้นดินเผานะ
อ๋อ ไปดูของดีประจำหมู่บ้านนะครับ อ๋อที่นี่ขึ้นชื่อในเรื่องของเครื่องปั้นดินเผานะครับ ขออนุญาตไปดูนิดนึงนะครับโอ้
ทำบ้านใหม่ไอ้มอเพชรมอวะเพชรมอปั่นเจ้ามา
โห หลังนี้ทำบ้านใหม่ ไม่ซูมค่ะ ไม่แอลเนเนอร์
มาแอวดูเครื่องปั้นดินเผาหน่อยเนอะ
ครับ โอ้อันนี้ทำบ้านใหม่เนาะ
อ๋ออันนี้สร้างบ้าน
สร้างบ้านสร้างบ้านครับ
ฝุ่นเฮียข้างหลังนู่น
อ่ะไม่แอลหน่อยไม่แอลหน่อยนี่ นี่
โอ
ว้าว
้ทำเฮิร์นมือ
ทำเฮินทำเฮิน อ่ะไม่แอลไม่แอลมาเล่นหน่อย โอ้ไก่ก็เยอะนี่
แล้วก็
ครับ
น้ำ
ว้าวนี่ไงนี่ไงเจอของดีประจำหมู่บ้านแล้ว เครื่องปั้นดินเผาโอ้โห
อ่า
คุณยายทำเองเลยเนาะ
เออทำเอง
อันนี้ดินเหนียว
เอง
ดินเหนียวค่ะ
ดินเหนียวนี่เอามาจากไหนเนี่ย
จากในนา
ในนาในหนองแบบ
จากในนา
ในนา
นี้อ่ะ
เหรอ
ทำหลายแบบเลยเนี่ย
โอ้มีหลายแบบเลย
หาดูขั้นตอนก่อน
แล้ว ดูการหมุนของคุณยาย นี่ โอ้งานฝีมือนะเนี่ย เสร็จแล้วก็ใช้
โอ้อะไรนั่นกระดาษ
อะไรเนี่ยอ๋อใช้ผ้าชุบน้ำ
นอกอันนี้เห็นมอสัง
มอตาใส่กระดูก
แล้วก็ใช้กงล้อหมุนหมุน
เออมอตาใส่กระดูก
แต่น้อง
เป็นแท่นไม้
มอใส่กระดูกเนี้ย
เออ มอลูก
อันนี้ผึ่ง
ครับ โอ้ดูฝีมือคุณยายโอ้ไม่ธรรมดาเนี่ย
น้องเงินเกิดดีนะ
หาดูยากนะครับ
ขาวๆด้วย
ว้าว
ทำจากมือ
เทให้คือมอเมื่อเขา
นี่แป๊บนึงก็จะขึ้นรูปมาเป็นชามเป็นถ้วยเล็กๆแบบนี้นะครับ
อย่าง
อืม
โอ้ นี่ น่าอนุรักษ์สารตองมากเลย
ยายมีรุ่นลูกทำเป็นไหม
น้อง ครับ
ทำเป็น
เป็นอยู่
เป็น
อย่างนี้ก็ทำเป็นนะคะ
ฮะ
อ๋อ
หนูก็ทำขายอยู่
เอาลอง
เอาหมูเงินกับน้องเสาคำก็ทำเหรอ
โชว์
ใช่ค่ะ
เอาเหรอ
โชว์สักอันหนึ่งเดี๋ยว
อ๋อ
ลองเงิน
ครับ
หนูทำไม่เป็น
มันก็ทำเป็น
พี่สาวท
พอดีว่าพี่เห็นวัฒนธรรม
ทำก็ได้
เก่าแก่ดั้งเดิมรู้สึกประทับใจหาดูได้ยากมากนะ
ไหน
วอที่นี่อ่ะ
หวยสามเพลง
หวย 3,700
โอ้
3,000 จ้าก็ประมาณ
30 กว่าบาท
30 กว่าบาทโอ้ไม่แพงนะ
ผมไม่แพงเลยค่ะ
ไม่แพงไม่แพงครับอ๋อดินนี่คือเอามาจากไหนนะ
เนี่ยพี่เขาต้องแช่น้ำแบบนี้ด้วยทุบแล้วแช่น้ำแบบนี้อ่ะ
ค่ะ ไม่ใช่น้ำ
ไปทำขั้นตอนแรกก่อนเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอามาแช่น้ำ
มาแช่น้ำนี่โอ้หนักมากเลย
ใช่ค่ะเอาแช่น้ำ หนักค่ะลุย
หนึ่งสองสาม
เอาขอดูหน่อย
ยกเลย
หนึ่งสองสามโอ้ยกไม่ไหว
ระวังระวังยกโอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
หนักมาก
เนี่ยมัน
อ๋อต้องเอาดินมาแช่น้ำตรงนี้
ใช่แช่แล้วก็เอาไว้แค่ ถึงตอนเช้าแล้วก็เอามาเหยียบแล้วใส่ทรายแล้วรินท้อง
อ๋อ
รู้นะเนี่ย
โอ้น้องมีความรู้แล้วเนี่ย
ยกขึ้นว่าแค่ไหนเมื่อกี้
<laughs> โอ้ หนักหนักเมื่อกี้หนักครับไม่ไหวไม่ไหวหนักหนักมาก
หนักเมื่อกี้มันหนักมันหนัก
ลองดิลอง
หนัก หนักหนักหนักไม่ไหวไม่ไหว
โอ
มันหนัก้
หนักนะครับ
มันเหนียวไง
มันเหนียวนะ
ใช้แรง
โอ้นี่เป็นไฮไลท์ประจำหมู่บ้านเลยเนี่ยครับ
นู่นไปดูดินแรกๆมาแข็ง
ครับ นี่ดูคุณยายโอ้โหเก่งมาก อ่ะเดี๋ยวดูน้องเสาคำใช่ไหมพี่เรียกชื่อถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะน้องเสาคำพี่สาวน้องหมงเงินมาปั้น น้องว่าทำไม่ค่อยเป็นแต่ว่าดูลักษณะท่าทางนี่คล่องแคล่วมาก
อยู่ที่ไหนเชียงใหม่อะ
เจ้าเลี้ยงใหม่เจ้า
<laughs>
เชียงใหม่วะ
ว้าว
จะทำที่วางเทียนเชิงเทียนว่ะ
โอ้ยอยู่ยังหลง ยังหลงใกล้
โอ้
อ๋ออันนี้เป็นหมายหินให้สั่งนั่นู
ด สเต็ปในการ
อันต่างมองคือมันใหญ่ๆค่ะ
ทำของน้องนะครับ
อ๋อ
ถ้ามันแก่นนะอีมาเป็นสามมันใหญ่
โอ้นี่ขึ้นรูปแล้วขึ้นรูปแล้ว
ที่วางเทียนโอ้
เออ
อ๋ออันนี้เป็นอันเป็นให้ปรุงสารนั่นน่ะเนาะ
ครับ
อันนี้เนาะ
อันมันใส่ตั้ง
โอ้
ข้างในมัน
ในมันแล้วก็
เชิงเทียน
ไม่ต่อย
ครับ
เก่งเก่งเก่ง
ไม่ต่อยแล้วมันใหญ่ๆที่ไหนนะ
เก่งนะเนี่ย แล้ว
อ๋อ
หมงเงินทำเป็นไหมครับหมงเงิน
อันนี้น่ะเนาะ
ไม่เป็น
ทำเป็นอยู่
เป็นฮะ
ทำเป็นอยู่แสดงว่าทำ
ทำแบบนี้เป็นอยู่
แบบนี้เป็น
อ๋อทำแบบนี้เหมือนพี่สาวได้ใช่ไหม
ได้อยู่
อ๋อตัวแค่จังไหนตั้งเงินเนาะแล้วก็
อ๋อ
เจ้า
หมายถึงใส่ในมันเนาะ
นี่ดินก็
เนี่ยมีลายมีลาย
เอามีลายใกล้ๆเอาดูใกล้ๆหน่อย นี่ ผมไม่ธรรมดาเนี่ยงานฝีมือครับ
เชิงเทียน
ที่จุดเทน
ว้าว
โอ้เขามีลาย
นี่คือความประณีตของ สาวท้องถิ่นนะครับเป็นสาวรุ่นใหม่แต่ว่า ทำได้ขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะครับน่าสนับสนุนมากๆโอ้
โอ้งามงาม
เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
โอ้โหไม่ธรรมดา
ตากออกแล้วก็ไปอบที่ไหนคะตากก่อน
เดี๋ยวหนูพาไปดูก็ได้พี่
โอเค
อ๋อได้เดี๋ยวน้องหมงเงินจะพาไปดู
เรียบร้อย
แบบนี้คือใช้ได้แล้วเอาโชว์หน่อยนิดนึงนะครับ
ไหนโชว์หน่อย
โอ้โห
เก่ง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 
เก่งครับเก่งเก่งมากเลย
ค่ะเดี๋ยวไปดูที่อบกัน
ได้ได้ได้น้องหมงเงินก็ทำเป็นเหมือนกันแต่ว่าให้พี่สาวโซโล่นะครับ
อืม
หอกลงไปแบบนี้ใส่
อ๋อข้าวหลามที่ขายตามตลาดทั่วไป
ใช่ค่ะ
อันนี้ขายกี่จานครับ
มาต่อมากับต้มเนื้อทางอะไรนะ
สามอันก็มี3,500 เจ็ด
เดินมา
3,500 จาน
ใช่
อ๋อโอเค
11,000 สามมัด
อ๋อครับไม้ข้าวหลามไม้ข้าวหลาม
ข้าวหลาม
ไม้ข้าวหลาม
ข้าวหลามก็ขาย
อืม
ไม้นี่มีทั้งปีเนาะ
ใช่ค่ะนี่
ครับ
อู้
เขาแตกมาแล้วก็เขาเนี่ย
จ้ะ
ไม่เหมือนบ้านเรานะบ้านเราต้องมีไม้ข้าวหลามปีละครั้ง
อืม ครับ
ที่เชียงตุงมีขายทั้งปี
ค่ะ
อืม
ขายทั้งปีเลยค่ะ
โอ้ตากแห้งไว้
ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้
โอ้โห
เขาไปแตกมาแล้วก็เอาไว้แบบท่อน
อืม
ยาว
ยาวๆยาวเลย
ครับ
โอเค
กำลังประทับใจที่บ้านของเราน้องๆ <laughs> ขยันเก่งน้องสาวขยันพี่สาวก็ฝีมือดีนะโอ้โหไม่ธรรมดา คุณยายยินดีนำค่ะขอบคุณครับเนี่ยครับโอ้เก่งมากเลยครับ แล้วสมัยตอนที่อยู่ท่าขี้เหล็กนี่ทำงานเกี่ยวกับอะไรครับ
ทำงานแบบขายสมุกแบบนี้ สมุกล้างหน้า
ทำนานไหมครับที่นั่น
ยังไม่ถึง1 ปีเลยค่ะ
แล้วก็ออกมาซะก่อน
ใช่ค่ะ
อ๋อชอบอยู่เชียงตุงหรือว่าอยู่ท่าขี้เหล็กครับ
ชอบอยู่เชียงตุงค่ะพ่อมีแม่อยู่ที่เชียงตุง
อ๋อน้องเป็นคนชอบอยู่บ้านแต่ปกติเวลาสาวๆแบบรุ่นราวคราวเดียวกับน้องเนี่ยถ้าไปทำงานที่ท่าขี้เหล็กเขาก็ชอบที่นู่นกันหมดเลยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาออกไปตี้ได้หนูไม่ออกไปไหน
อ๋อหนูไม่ชอบเที่ยว
ใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างไม่ชอบกินเหล้าแบบนี้
ครับ ที่เอาไปเผาไปอบตรงนี้นะครับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้เขา เผาเสร็จแล้วเขาเอาไปขายได้แล้ว
ครับ
ถ้ามันเสร็จแล้วจะออกเหลืองๆแบบนี้ถ้ามันสุกแล้ว ออกคล้ายสีนี้
ถ้าได้ที่แล้วสีเขาจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้เป็นสีน้ำตาลแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คล้ายๆแบบนี้อะเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อ
อันเนี้ย ที่หม้อใส่กระหลุบ
หม้อใส่กระหลุบ
ใช่ค่ะ
อ๋อแบบนี้อันนี้คือใช้ได้แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
แล้วอันนี้ประมาณกี่จานครับ
ประมาณ3,000จัด
3,000 จานก็30กว่าบาทนิดๆครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือลูกค้าสั่งมาเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อมีออเดอร์เข้ามา
ใช่ค่ะ
ครับ
เอาไปขายต่อคนอื่น
เผาทีเดียวใช่
จะเอามาเผาทีเดียว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืมจ้าจ้า
อยู่ในนี้ค่ะ
โอ้
อีทำอะไรน่ะ
แต่ล็อกกุญแจไว้แล้ว
เอาไม่เป็นไรจ้าครับพี่
อยากดู
นี่นี่ นี่นี่ดูตรงนี้ก็ได้ครับเห็นอยู่
หม้อจิ้มจุ่มก็มี
อีเอาอะไรสักชุดไป
ครับพี่ <laughs> แอบสนใจหม้อจิ้มจุ่มใช่ไหม
เออทำอีสักชุดนึง
โอ้แจ๋วแจ๋ว
คุณยายก็อยู่ในบ้านก็มีนี่เนาะ
ครับ นี่
นี่สวนไทยนี่น้อง
โซน
ปีน้องร้อยเขามาเฮ็ดเกี่ยวบี
โซนเนี่ยตัวตีเขาเนี่ยแซ่แต่ว่า
ที่นั่งมานั่นแหละ ที่ตึกเขานั่งตีเขานั่งเขาอยู่ตึกจริง
3,500 จาร์ดไม่แพงนะ
ใช่ค่ะ
ครับโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะก็เป็นบรรยากาศพอหอมปากหอมคอที่ได้มาดู
ในตลาดในราคาเหมือนกัน
อ๋อเหรอคือ
มาซื้อถึงที่
ถึงที่คนทำเนี่ยมันจะถูกกว่าที่ตลาดเนี่ยเขาเอาไปอีกต่อหนึ่งแล้วอะ
อ๋อ
ถ้าที่นี่ขาย 3,000 จ้าที่ในตลาดขาย 7,000 จ้า
โอ้โหราคาบวกขนาดนี้เลย
ใช่ค่ะ
มีบางคนอะ
ก็มีบางคน
อ๋อ
เนาะหลานซื้อไปอ่ะว่าเท่าไหร่หลานบอกว่า 7,000 จ้าหม้อ
โอ้
หม้อ
ชาบู
หม้อ
อืม
จิ้มจุ่ม
ครับครับครับได้ได้อ่ะก็ได้เห็นของดีประจำหมู่บ้านนะเราน้องๆหิวข้าวเขาเนี่ยครับ
กินแล้วค่ะ
กินแล้ว
เดี๋ยวพาไปซื้อกินของเล่น
กินอีกได้ไหมเดี๋ยวพา
ที่ไม่ใช่ของหนักอะของเบาๆเนาะ
พาไปเที่ยวเล่นได้ไหม
ได้ค่ะ
ครับ
หาอะไรกินยามเย็นนิดนึง
ขออนุญาตพาเหล่าน้องๆไปเที่ยวหน่อยเนาะ
อะไรอะอี
อะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ผิวดีมาก
อ๋อหินขัดผิว
ตาดีเนาะ
ผิว
ครับอีนี่ก็ตาดีมากเหลือเกินนะ ครับโอ้โห
เมื่อกี้ที่หนูทำอ่ะมันจะต้องทำแบบนี้ด้วยให้มันแห้งก่อนอ่ะ
อ๋อ
เมื่อกี้หนูทำอ่ะ
อันนี้คือที่
เมื่อกี้หนูทำอ่ะ
เขาเรียกว่าที่วางเทียนเหรอ
ใช่ค่ะเอาไว้ตรงกลางเลย
ก็ต้อง
เทียนตรงกลาง
รอให้แห้งแล้วก็มาอบที่นี่
ใช่ค่ะ
จ้ะครับ มีพืชผักสวนครัวของชาวบ้านนะครับ ที่บ้านยังกง
มีน้ำบ่อนะ
ครับ
แล้วไปส่องผักเขาสวยมากเลยผักหน้าหนาวนี่นะ
ครับ
ญาติๆกันเนาะปลูกอ่ะผักงามเลยอ่ะ
ครับตอนนี้แม่นางคำอีก็พามาร้านใหม่แล้วนะครับ โอ้โห
ร้านนี้เคยมาไหมคะ
ไม่เคย
โอ้
ร้านนี้ก็ไม่เคยมา
ไม่เคยมาค่ะ
เราก็ไม่เคยมา
ใช่
คำอีหายไปไหนเนี่ย
คำอีไปดูเสื้อผ้านู่นนะ <laughs> อยู่ข้างหลังนู่น
พาเรามาร้านใหม่แล้ว
ครับ
เขาขายอะไรน้อง
ปิ้งย่าง
ปิ้งย่าง
ย่าง
อ๋อ
น่ากินมาก
มาไปดูหน่อยป่ะครับ
ไปเลือกเลยจ้า
สาวๆมาดูหน่อยโอ้
ขออนุญาตนะคะ
นี่ไม่ซุ่มแค่
ดู
โอ้มีคนสั่งเยอะเลยเนี่ย
อันนี้มีคนสั่งแล้วเหรอคะโอ้โห
เขาเรียกว่าอะไร
เนื้อเสียบก่อน
เนื้อเสียบเนื้อเสียบเนาะ
จี
เนื้อจี
ไม้กี่บาทเจ้า
ไม่300
300จัด
300จัด
ไม่แพง
ไม่แพงนะ300จาร์ดก็
ไม่ถึง10 บาท
ครับ
กินนังเลยอะไร
เอาเลย
ไม่น่าเขาอีมาแล้วนะพามาร้านใหม่เฉยเลย
โซนไหนนี่ตรงเนี้ยถนนคนเยอะรถ
อันนี้โซนไหนเนี่ย
ตั้งไปเจียงคองไปตองจี
อ๋อ
ไปตองจี
ครับ
เลือกเลยค่ะเลือกเลย
เลือกก่อนเลือกก่อนมีหลายอย่างอ่ะ
เลือกไว้เผื่อเหลือก็ไปกินที่บ้าน
เลือกเลยกันเลย
เลือกก่อนเลือกก่อนครับ
ด้วย เลือกน้ำๆเลยเจ้า
แล้วเขาใส่น้อยก็มี
เลือกเลยครับเผื่อไปกินไปฝากน้องๆที่บ้านเนาะครับอ่ะไปเลย
เลือกเลยค่ะใส่จาน
นี่เอง
พี่จัดไป
นี่ของ
ข้าวซอยน้อยของโปรดเรา
โอ้ข้าวซอยน้อยลอยน้ำก็มาก็มี
สาวๆน่าจะเบื่อแล้วนะใช่ไหม
ครับ
กิน
เอา
ไม่มีมันเบื่อ
โซนนู้นเลยจ้า
คน Kengtung
ได้อ่ะสาวๆเลือกโซนนี้เลยเลือกเลยครับเลือกเผื่อกลับบ้านด้วยครับอ่ะ
เลือกเผื่อที่บ้านด้วย เอาแบบไม่ใส่ไข่
แบบไม่ใส่ไข่
ให้น้อง เสาคำกับน้องหมูเงินเลือกเลยเผื่อเอาไปฝากคนที่บ้านด้วยนะครับ หอมไหมเนาะ
ครับครับ
ขายถึงกี่โมงครับเนี่ย
8 โมงครับ
8 โมง 8 โมงก็หมดแล้ว
8 โมง
2 โมงออกมา
ครับ เลือกก่อนเลือกก่อนเผื่อไปกินที่บ้าน
กินตีนไก่สักอันหนึ่ง
ครับ
อยากกินตีนอีกละ
ตีนไก่
<laughs> ทำอีชอบกินตีนไก่
น้องเลือกหมี่ไปฝาก
ครับ
ต้องเอากับผักน้องที่เป็นผักอะไรครับสองแค่
เสาคำกับหมูเงินเลือกกันได้ฝากคุณพ่อก็ได้หรือว่าฝากน้องที่บ้านก็ได้
ไปฝากคุณพ่อกับน้องที่บ้านด้วย
ครับ
กินด้วยกัน
ใส่ผัก รวมๆใช่ไหมเอาทุกอย่าง
เจ้า ไม่เอากระหล่ำนะคะ
โอ้ไม่เอากระหล่ำแต่ใส่
อ๋อ
ไม่เป็นไร
ไปแล้ว
ใส่ไปแล้ว
ไม่เป็นไร อีกวันนึงไม่เอา
นิดเดียว
อันนี้ไม่ใส่นะ
ว้าวข้าวซอยน้อยริมทางแบบนี้เลย
น้อย
เส้นทางไปตองจีใช่ไหม
เนาะ อ่า
นี่เป็นห้องวันค่ะ
หัวโค
ที่นี่
อ๋อหัวโคก
หัวโคกที่มีตลาดนะพี่จำได้
เอา
เลยมาละยังคำ
ยังคำ เลยมาแล้วเลยตลาดยังคำมานิดนึง วันหัวโคก
เดี๋ยววันหัวโคก
จะมีใส่ไข่กับใส่ไส้กรอกด้วยนะคะแต่เรากินแบบ
อ๋อมีกันใช่ไหม
original ใส่ผัก
ใส่ผัก
อันนี้เรามาเช้าเดี๋ยวถ้ามาสายกว่านี้คนเต็มหมดเลย
โอ้แสดงว่าอร่อย หวานหวานเนาะ
หวานหวานอร่อย
เอาฟืนแบบนี้เลย
ใกล้มาว่าอะไรสมาพูดเต็มเลยเนี่ยกัน
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อันคนเต็มตลอดเลยกับกินที่ปลาดิฮัน
ลอยน้ำเรียบร้อยก็
ปืดเจ้าก็เพียวเจ้า
หมดเจ้าก็เพียวเร็วเนาะ
เร็วเอา
นี่
มันดังเมื่อไหร่ก็คนเต็มเลยว่าเนี่ยกันนั่งกัน
แล้วก็เลยพักผ่อน เลยเสร็จแล้ว
ของอร่อยต้องแป้ง้บางๆ
โอ ต้องแป้งบางๆ
แป้งบางๆ
อันนี้แผ่นกันละ
อันนั้นแผ่นหนึ่ง8 บาท
8 บาท
800 จ้า10 บาทเองค่ะ
10 บาท
ไม่ถึง10 บาทนะ
ไม่ถึง
ประมาณ
เราไปนั่งกินกับน้องๆตรงนู้นนะ
นะ
หอมเจียว
หอมเจีย วถั่วลีนนิดนึงสูตรเรา
ถั่วลิ้นนิดนึงเหรอ
เติมเลยเติมเลย
โอเค
เลย
ค่ะ
ก็หลายอยู่กับเจ้ายาที่อันนี้มันมีกินแน่เนี่ย
หอมๆเลยค่ะ
แค่ข้ามในคนหลายๆกันเลยแล้ว
ขายมากี่ปีแล้วคะ คุณแม่ขายมากี่ปีละ
มี 20 ปีมีครับใครมี20 ปีมีอ่ะ
20ปีแล้ว โอ
10 20 ปีมีอ่ะ17
้
18 ปีนี่ครับ
78 ปี ขายหมดทุกวัน
8 โมงเนาะ 8 โมงนั่นเมีย8
หมดทุกวันอ่ะ
8 โมงเมื่อคืนมีละ
โมงอ่ะ
ขายหมดทุกวันอีก
ขายหมดทุกวัน
โอ
เจ็ดวันละวันนั้นเลย
้
ทำทุกวัน
อาหารขึ้นชื่อของเชียงตุงนะครับ
เอาซอยหน่อย
ข้าวซอยน้อยลอยน้ำเนาะ
ค่ะ
วันนี้ไม่พลาดที่จะกินข้าวซอยน้อยลอยน้ำ อร่อย
แป้งบางๆ
ครับ
กินกับผัก น้องๆสั่งแล้วล่ะ
ครับ
มากินด้วยกันค่ะ
ปิ้งย่างของสาวๆมาแล้วข้าวซอยน้อยลอยน้ำ
เป็นไงเจ้า
ก็จัดมาแล้วอ่ะจัดการครับสาวๆครับ
มีน้ำจิ้มสองแบบเหรอคะนี่
ใช่ค่ะ
นี่แบบไหน
นี่พริกผง
พริกผง
นะครับ
เป็นน้ำจิ้ม
พริกหอม
น้ำจิ้ม
พริกผง
พริกผงพริกผงอ่ะ
อ๋อพริกผง
ใช่
ครับ
น้ำจิ้มอะไรคะ
น้ำจิ้มหวาน
น้ำจิ้มหวานนะครับมาแม่นะครับอีมาเลยครับ
โอ้
ลุย
ลุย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 
เอากินแล้วกินอีก
เอา
กินแล้วกินอีกไงมา
มาเลยเลยค่ะ เล็งอันไหนก่อน
กินเลย
ครับ
ปิ้งย่างก็
กินเลยปิ้งย่าง กิน นี่หนังไก่จะได้อ้วน
อันนี้เราเป็นมื้อเย็นแล้วกันนะอีเนาะ
ๆค่ะมื้อเย็น
ครับ อ่ะกินครับ
อร่อยไหมคะข้าวซอยน้อย
ข้าวซอยอร่อยมาก ร้านใหม่ ข้างถนนเลย
อันนี้ร้านนี้แม่นางครับอีเป็นคนแนะนำมาเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
เห็นคนมีเยอะตลอดแต่ไม่เคยมากิน
อ๋อก็เลยชวนมากินกันร้านนี้
ค่ะ
ครับ อ่ะดูน้องๆกินข้าวซอยน้อยเลยน้ำ
หวานหวานก่อน
<laughs> ครับ
หวาน
อร่อย
อร่อย
ทำดูมาพี่
ก็เราน้องๆก็ถือว่าขยันนะครับ
ค่ะ
ขายทุกวันเลย ข้าวสวยนะครับ
รางวัล รางวัลของคนขยัน กินปิ้งย่างแล้วเนาะของน้องอันไหนบ้างไส้
น่ะน้องเลิกมา
ครับ อ๋อชอบน้ำจิ้มแบบนี้ กิน
ของพี่ป๋องต้องขอจิ้มจิ้มหมูนะ
นี่หมู
อร่อยไหมร้านนี้ผ่านไหม
ผ่านไหมครับ วันหลังมากินได้
อร่อยจริง
<laughs> ครับเป็นไงบ้าง
เนาะ
ได้ใช่ไหม
ข้าวหมักเข้มข้นมากหวานหวานเผ็ดเผ็ด ไม่ต้องจิ้มเลย
ครับ
น้องกินดีกว่า
ดูสาวๆกินก่อนเนาะ
อร่อยจริง
<laughs> ครับ ก็ถือว่าเป็นร้านใหม่นะ
ร้านใหม่
พี่ก็ไล่เลาะกินไปทั่วที่เชียงตุงร้านไหนไม่เคยไปก็จะไปกินกันนะครับ
อร่อยด้วย ค่ะ
ปกติก็มาเชียงตุงบ่อย แต่ว่าพยายามจะไปร้านใหม่ๆที่ไม่เคยไปครับ
คนไม่หิวเอามาละหนู
<laughs> ไม่นะครับพี่ บอกว่าไม่หิวไม่หิวเนี่ยเอามาเรื่อยๆนะโอ้โหคนนี้
ไป
จัดเต็มเหลือเกิน
ไม่หิวไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ไม่หิวไม่ใช่เหรอ
ไม่หิว
ไม่หิว
แต่กินได้
อ้าว ซะงั้นนะ
อร่อยมากคุณอี
ครับ
อร่อยอร่อย
น้ำซอสเขา คุณแม่อร่อย
เยี่ยม
หวานหวานอ่ะ
หวาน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 อ่ะ
หวานนะหวานหวาน
หวานหวาน
ครับ
หวานเนี่ยต้องชิมหวานหวานจริงใช่ไหมเธออ่ะ
ครับ
ไปที่
เอาหมูแล้วกันนะ
อย่าติดใจนะหมูอร่อยมาก
ครับ อันนี้แล้วกัน
ริมทางแบบนี้เลย
อ๋อเราตัวบริการเนาะ
ค่ะ
อ่ะจิ้มน้ำจิ้ม
ไม่ต้องจิ้มก็อร่อยมาก กินกับข้าวเหนียวนะโอ้โห
ข้าวเหนียวก็มีค่ะ
เข้มข้นนะ
รู้แล้วแหละว่าทำไมถึงบอกทุกวัน
เออ
เพราะหมักหมูอร่อยมากครับ อร่อยอร่อย
คุณป้าว่าไม่เหลือหมดตู้ทุกวัน2
ครับ
ทุ่มก็หมดละ
สองทุ่มก็หมดแล้ว
ไม่ธรรมดาน่ะ ครับ นี่คนนี้ มาทีหลังดังกว่าบอกว่าไม่กินไม่กินจัดเต็มเลยครับไม่นานครับอีกนะ
<laughs> ทั้งตีน
ไม่หิวนะคะแต่กินได้ กินได้ตลอด
กินเยอะๆน้ำหนักจะได้ขึ้นบ้างเอา
เห็นน้องๆผอมไปเนาะเพิ่มน้ำหนักอีกนิดนึงนะ ครับ
กินเยอะแต่ไม่อ้วน
อ๋อกินเยอะแต่ไม่อ้วน ครับ โอ้โหข้าวซอยน้อยลอยน้ำก็เกลี้ยงส่วนอะไรนะ เนื้อย่าง
เนื้อย่าง
เราก็เหลือเอาไปฝากที่บ้านของเหล่าน้องๆนะนี่ก็ ยินดีที่ได้รู้จักกับน้องสองคนนะครับทั้งน้องเสาคำกับน้องหมูเงินเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นเด็กสาวรุ่นใหม่ที่ขยันมากๆเลยขายของที่กาดหลวงนะครับ ใครที่ได้ไปผ่านแวะเวียนที่กาดหลวงสามารถไปอุดหนุนข้าวซวยน้องได้นะครับก็หลังจากที่พาน้องไปกินของอร่อยๆที่ร้านแม่นางครับอีแนะนำนะก็มาถึงบ้านของเหล่าน้องๆด้วยความสวัสดิภาพแล้วนะครับนะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณที่พี่มาอุดหนุนที่ตลาดนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะก็พอดีเห็นน้องขยันแล้วก็อยากจะเอาใจช่วยและสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่ที่ขยันขันแข็งเนาะขายของที่ตลาดตั้งแต่เช้า
ถึงบ่าย
จนถึงบ่ายๆครับเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่บางทีก็อาจจะไปอยู่ในเมืองไปอยู่ท่าขี้เหล็กแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่
แต่น้องเลือกที่จะมาอยู่ที่เชียงตุงอยู่โอ้โหพี่ก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ดีใจที่ได้รู้จักกับน้องๆนะครับนะยังไงก็สู้ๆนะครับนะขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆนะครับ
จ้า
ค่ะ
ครับยินดีนำครับ
ค่ะ